การใช้เครื่องเจียนตัดแผ่นเหล็กสี ไม่เพียงแต่เสียงดัง แต่ยังมีประกายไฟพุ่งออกมา ซึ่งง่ายต่อการเกิดไฟไหม้ มาดูสิ่งนี้กัน ติดตั้งสิ่งนี้เข้ากับสว่านไฟฟ้า เราก็สามารถตัดด้วยไฟฟ้าได้ ตัดแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กสีแผ่นทองแดงแผ่นอลูมิเนียม เหมือนกับการตัดกระดาษ การตัดของมันราบรื่นมาก ไม่สะดุด ไม่มีขอบหยาบ ขอบเรียบ ไม่ต้องขัดหลังจากตัด สามารถตัดตรง ตัดโค้งตัดรูปทรงอะไรก็ได้
ฉันจะย้ำอีกครั้ง ฉันคือเจ้าของร้าน ฉันขายเครื่องตัดแผ่น ใช้งานดีและไม่แพง ทำธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์ วันนี้คุณสั่งซื้อเรายังแถมชุดอุปกรณ์เสริมฟรี คลิกที่ลิงก์ด้านล่าง ราคามื้ออาหารเดียวส่งฟรีถึงบ้าน
คนเย็นมันฉลาดจริงๆ ไม่ต้องเหนื่อยใช้เครื่องตัดอีกต่อไป ประสิทธิภาพต่ำและไม่ปลอดภัย มีเครื่องตัดแผ่นสำหรับสว่านไฟฟ้านี้ แผ่นเหล็กสีแผ่นเหล็กแผ่นอลูมิเนียม ทั้งหมดนี้ไม่เป็นปัญหา ติดตั้งเครื่องมือตัดเล็กๆแบบนี้กับสว่านไฟฟ้า ทำงานได้แปดวันในวันเดียว สามารถตัดรูปทรงต่างๆ ได้ การตัดราบรื่นไม่สะดุด ใช้งานง่าย ผู้สูงอายุเด็กผู้หญิงก็ใช้ได้ สิ่งนี้ไม่มีใครเคยเห็นใช่ไหม น่าจะน้อยมาก ถ้าไม่ชอบทำงานง่ายเกินไป อย่าซื้อเด็ดขาด เพิ่มหัวแปลงเข้ากับสว่านไฟฟ้าแล้วสามารถตัดแผ่นเหล็กได้ ตัดแผ่นเหล็กสีแผ่นเหล็ก สแตนเลส ไม่ต้องใช้กรรไกรอีกต่อไป ยังสามารถตัดโค้งได้ ไม่มีอะไรที่ตัดไม่ได้ ใช้งานง่าย ผู้หญิงก็สามารถใช้ได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่ติดตั้งเข้ากับสว่านไฟฟ้า คุณอยากตัดยังไงก็ตัดได้ ไม่เกิดประกายไฟ ปลอดภัยสะดวกและมีประสิทธิภาพดี
ขอแนะนำเครื่องตัดแผ่นสำหรับสว่านไฟฟ้านี้ให้คุณใช้ มัลติฟังก์ชันถอดง่าย การใช้เครื่องเจียนตัดแผ่นเหล็กสี ไม่เพียงแต่เสียงดัง แต่ยังมีประกายไฟพุ่งออกมา ซึ่งง่ายต่อการเกิดไฟไหม้ มาดูสิ่งนี้กัน ติดตั้งสิ่งนี้เข้ากับสว่านไฟฟ้า เราก็สามารถตัดด้วยไฟฟ้าได้ ตัดแผ่นเหล็กแผ่นเหล็กสีแผ่นทองแดงแผ่นอลูมิเนียม เหมือนกับการตัดกระดาษ การตัดของมันราบรื่นมาก ไม่สะดุด ไม่มีขอบหยาบขอบเรียบ ไม่ต้องขัดหลังจากตัด สามารถตัดตรง ตัดโค้ง ตัดรูปทรงอะไรก็ได้ สำคัญที่สุดคือตอนนี้สั่งซื้อเพียงราคามื้ออาหารเดียว ลิงก์สินค้าแบบในวิดีโออยู่ด้านล่าง ใครสนใจรีบคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อกลับบ้านเลย